สวัสดีครับวันอาทิตย์ที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับจะพา มาดูวัวที่มาจากแม่สอดนะครับและก็จะมีวัวพื้นปะปนมาด้วยนะครับ นัดนี้วัวเราก็จะมาประมาณ ร้อยกว่าตัวนะครับมีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับนัดนี้จะเป็น นัดสุดท้ายของ แม่สอดนะครับ นัดสุดท้ายนะครับเพราะว่าวัวชายแดนน่ะเขาจะไม่ให้นำเข้ามาแล้วนะครับในที่ชายแดนนะครับ เขาจะไม่ให้กักไว้แล้วนะครับนี่นะครับเขาปล่อยออกมาหมดจากนัดที่แล้วนะครับเขาได้ปล่อยออกมาหมดแล้ว ส่วนคนที่จะอยู่ชายแดนน่ะเขาไม่ให้อยู่แล้วนะครับ คนที่จะเอาวัวมากักนะครับเขาไม่ให้กักแล้วนะครับเขาไล่กลับทางฝั่งพม่านะครับ นะครับตอนนี้ชายแดนจะไม่มีวัวเหลือสักตัวนะครับส่วนที่วัวที่มาได้ก็ซื้อกันไว้ ก่อนที่ตลาดจะได้ทำการปิดนะครับแล้วได้กักไว้เดือนหนึ่งก็สามารถออกมาได้นะครับ นัดนี้เราจะพาไปดูวัวเล็กก่อนก่อนนะครับ เปิดราคากันตั้งแต่ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับนี่นะครับตัวอย่างตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับตัวละ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับถึงหมื่นต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัวเล็กกันก่อนนะครับนัดนี้นี่นะครับชุด ห้าพันห้าร้อย นะครับเป็นเพศเมียนะครับมีตัวผู้ประมาณสองตัวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ แอดไลน์หาผมได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ก็มาดูตัวจริงได้ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับนี่ครับดูการกินครับ นี่ครับดูการกินครับ นี้กินง่ายอยู่ง่ายครับฉีดยาพยาธิบำรุงก็ปล่อยเลยนะครับเลี้ยงได้ง่ายครับไม่เลี้ยงยากนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับ ชุดนี้ตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนนี้จะมีเล่ติดมานะครับเป็นวัวพื้นนะครับ เป็นลูกเพศผู้นะครับเราไปดูกันคอกนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นเล่หัวโล้นนะครับเพศผู้ครับ บอกไว้ที่ สามสิบเอ็ดห้าร้อย นะครับลูกเพศผู้นะครับ สามสิบเอ็ดห้าร้อย นะครับ สนใจก็มาดูตัวจริงได้เลย นี่อันนี้จะเป็นชุดวัวโครงนะครับวัวโครงเข้าขุนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคอกนะครับเป็นวัว ต่ำหมื่นก่อนนะครับเป็นวัวต่ำหมื่นและหมื่นต้นนะครับมีอยู่นะครับ ไปดูกันครับ เรามาดูกันต่ออีกคอกนะครับเป็นวัว ต่ำหมื่นและหมื่นต้นนะครับนี่นะครับ มีทั้ง หกพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ แปดพันห้าร้อย เก้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นสองมีนะครับนี่ครับรุ่นนี้นะครับดูเอานะครับ นี่ถ้าชอบชุดไหนก็ โทรหาผมได้เลยครับผมจะคัดให้ดูเป็นชุดนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ มีตัวผู้ตัวเมียค้ากันไปนะครับปนกันไป นี่นะครับ เอาลงไป นะครับ วัวรุ่นนี้จะมีประมาณสี่สิบตัวนะครับ ประมาณสี่สิบตัวครับเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ นี่นะครับดูการกินครับดูการกินครับเกลี้ยงไม่เหลือครับ มีฟางก็อยู่ได้แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับมีฟางเราก็ สามารถเลี้ยงวัวได้แล้ว นี่นะครับสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งสวยครับตัวนี้นี่นี่ตัววิ่งไปนี่ครับ มีสะดือมีเชื้อด้วยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้บอกไว้ หกพันห้าร้อย นะครับมีสะดือติดเชื้อครับติดบะมันนะครับตัวนี้ นี่ครับดูกันคร่าวๆนะครับวัวต่ำหมื่นและหมื่นต้นนะครับมีหลายราคาขนาดทุกไซส์ครับเป็นตัวผู้ก็มีนะครับนี่นะครับ ตัวผู้รุ่นนี้ก็จะประมาณตัวละ แปดพัน นะครับนี่นะครับมีประมาณสิบตัวนะครับ ถ้ายกสิบตัวก็ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับมีสิบตัวนะครับ ตัวผู้ได้ตัวเมียก็ได้นะครับอ๋อเรามาคัดกันดู ท่านใดสนใจวัวต่ำหมื่นหรือหมื่นต้นก็ มาคัดดูได้นะครับ อย่างนี้อยู่ในชุด ห้าพันห้าร้อย นะครับไอ้ตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น หกพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างคร่าวๆนะ นี่ครับ หกพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นี่ประมาณรุ่นนี้นะครับ อันนี้จะอยู่ที่หมื่นต้นนะครับนี่ เราดูตัวอย่างกันคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่หมื่นต้นนะครับ นี่ครับตัวแดงนี่หมื่นต้นนะครับนี่ วัวสาวครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ส่วนท้ายคลิปเราจะไปดู วัวที่ปิดการขายในวันนี้นะครับรุ่น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับไปที่อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ปิดทำการขายเรียบร้อยแล้วครับลูกค้า ซื้อทางไลน์นะครับเราคัดให้นะครับสามสิบตัวครับตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับนี่ ค่ารถก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับพร้อมใบย้ายนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปดูกันนะครับ นี่เราดูวัวที่ยังไม่ได้ปิดการการขายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่วัวเป็นวัวแม่ลูกมาจากพม่าและเป็นวัว ไทยใหญ่ติดบาร์มันนะครับเป็นวัวพื้นที่มาจากแม่สอดกันนะครับ แล้วก็จะมีวัวท้องตามมาด้วยนะครับ เป็นวัวสาวติดท้องนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะมาดูวัวที่มาจากพม่ากันก่อนนะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับ ไปดูกันที่คู่แดงเลยครับเป็นไทยใหญ่นะครับที่มาจากพม่าครับเป็นลูกเพศเมียนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เราผมดูลูกเขาก่อนนะครับหาลูกก่อน ลูกเขาเป็นเพศเมียนะครับ ค่อยๆดูกันครับ นี่ครับ ไปดูกัน วัวเราเยอะครับเราค่อยๆดูครับ นี่นี่นี่ลูกตัวนี้ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นี่ครับลูกเขานี่ครับเป็นเพศเมียนะครับนี่ตัวนี้ครับ นี่นี่ตามแม่แล้วครับ นี่สองหมื่น ห้าพันนะครับคู่นี้สองหมื่นห้าพันครับมีเชื้อมีสะดือครับติดสายพันธุ์ดีครับเป็นไทยใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับสีแดงครับ สดดีครับ ลูกก็มีสะดือนะครับลองไว้สองหมื่นห้าพันนะครับคู่นี้ นี่ สนใจก็ทักมาได้เลยครับหรือแคป รูปหน้าจอส่งมาก็ได้ ส่วนคู่นี้จะเป็นวัวพม่าไม่ถึงสองหมื่นนะครับสิบหกห้าร้อยนะครับแม่ตัวขาว ลูกเพศเมียนะครับลูกก็มีสะดือดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับหมื่นหกห้าร้อยนะครับคู่นี้นะครับมีประมาณสาม สามคู่หรือสองคู่นี่นะครับนี่นะครับหนึ่งคู่นะครับ อันนี้คู่ที่สองนะครับนี่ อันนี้ก็สิบหกห้าร้อยนะครับลูกเพศผู้เหมือนกันนะครับ ครับ นี่นะครับ เพศผู้นะครับสิบหกห้าร้อยอันนี้ลูกเพศเมียนะครับ สองหมื่นกับห้าร้อยนะครับแม่ตัวสีดำครับลูกเพศเมียนี่ครับมีเชื้อมีสะดือครับ นี่ครับ เอฟ ซี ที่หาแม่ลูกก็มาดูได้นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ อันนี้จะเป็นไทยใหญ่ครับไทยใหญ่นี่ครับลูกแรกนะครับตัวนี้นะครับ ลูกเพศเมียนะครับแม่ก็น่าจะติดท้องแล้วนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับลูกโตนะครับนี่นี่นี่ ลูกโตครับ เราค่อยๆไล่ดูกันนะครับ ส่วนนี้จะเป็นวัวติดบาร์มันนะครับ ไป คุ้นมากครับวัวเนี่ยเชื่องเชื่องมากครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกนะครับลูกน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่กินอะไรอยู่นี่ครับ ไม่ไม่ใช่นะครับลูกไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ลูกเขาน่าจะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไป ค่อยๆไล่ไปครับทีละคู่นะครับ อันนี้เป็นวัวติดบาร์มันนะครับเป็นวัวที่มาจากไอ้แม่สอดนะครับ นี่ครับคู่นี้ครับ นี่นะครับ คู่นี้บอกไว้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับมีสามคู่นะครับ อันนี้จะเป็นลูกเพศเมียนะครับ ลูกก็ตัวที่สามนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เมื่อก่อนก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าๆนี่ครับแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วครับ นี่หนึ่งคู่นะครับนี่เราไปดูกันเฮ้ยนี่คู่หนึ่งครับ ไป สายพันธุ์ดีครับหนังหนาดีครับนี่พุงอ่างดีครับ สีก็ดีนะครับนี่ลูกเพศเมียเหมือนกัน นี่ครับนี่ครับ นี่ลูกตัวนี้ครับแม่ละสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับนี่เชื่องมากครับวัวชุดนี้ นะครับ วัวติดบาร์มันนะครับ สองนะครับตัวนี้จะเป็นวัวท้องนะครับแต่อายุจะ เยอะสักหน่อยนะครับบอกไว้ สิบเจ็ดพันห้าร้อย นะครับนี่ถ้าสนใจก็ทักมาได้เหมือนกันนะครับเรายังเลี้ยงเอาลูกได้อีกประมาณสักสี่ห้าตัวนะครับตัวนี้ ไป นี่นะครับไป อันนี้ลูกโตเหมือนกันครับนี่ก็บอกไว้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกันครับนี่มีตำหนิเขาแม่ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ลูกเขาใช้ได้เลยครับลูกแดงดีครับ นี่ครับ ราคาเรามาคุยกันได้ที่หน้าคอกนะครับ ให้ลูกดีครับจ่ายลูกดีมากครับตัวนี้ ส่วนเราไปดูกันที่แม่ละสามหมื่น ก่อนนะครับสามหมื่นเจ็ดก่อนนะครับ เอ้ย เมื่อยครับมาเมื่อคืนมาเมื่อวาน นี่จะเป็นลูกตัวผู้นะครับ นี่ก็ราคาเดียวกันครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับราคาก็ร้องไว้นะครับ ราคาก็ร้องไว้อยู่นะครับสามารถต่อได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับขอให้ลูกค้าชอบอย่างเดียว นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ลูกแรกนะครับน่าจะเป็นลูกตัวเมียมั้งเนี่ยตัวเนี้ย ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับสองตัวนี้ครับไม่รู้ลูกตัวไหนแน่นะครับ ต้องดูกันอีกทีนะครับ ลองไปดูกันที่ชัดๆก่อนนะครับนี่ กินนมอยู่นะครับคู่นี้สองหมื่นกว่าบาทนะครับเป็นไทยใหญ่นะครับ นี่นะครับแม่เขายังไม่อายุนะครับเขา ลูกประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะครับไม่เกินสี่ตัวนะครับนี่ ก็นี่ครับเป็นไทยใหญ่นะครับติดบะมั่นนี่ครับ คู่นี้บอกไว้ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับ ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับนี่ลูกกินนมอยู่นี่ครับ นี่นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับต่อรองได้ครับคุยกันได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูลูกกันครับ อันนี้ เป็นวัวพม่านะครับแม่ลูกแดงนะครับ ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยนะครับนี่แม่ตัวแดงนี่ครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับเป็นวัวพม่านะครับ นี่ครับอันนี้สองหมื่นพันห้าร้อยนะครับนี่ก็มาจากพม่าเหมือนกันนะครับ โขงใหญ่ดีครับลูกมีสะดือแล้วนะครับติดเชื้อติดสายพันธุ์ดีครับ นี่ครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับคู่นี้ นี่ลูกตามไหมครับ นี่ครับนี่ นี่น่าจะเป็นลูกอย่างนี้นะครับลูกแดงแม่แดงนะครับสามหมื่นต้นๆนะครับราคานี่นี่ นี่ครับ ติดบามันครับ สามหมื่นต้นนะครับนี่ นี่ก็สามหมื่นต้นเหมือนกันครับ นี่ก็ลูกเพศเมียนะครับตัวนี้เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ย นะครับ นี่ครับลูกเขาน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้หรือไงเนี่ยเรายังดูไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวรอกินนมครับแล้วเราชัดเจนแน่นอน เดี๋ยวดูกันให้ชัดเจนนะครับนี่นะครับเป็นไทยใหญ่ติดบามันนะครับสามหมื่นต้นครับมีสามถึงสี่คู่ สามหมื่นปลายมีสี่คู่นะครับ ถ้าชอบก็มาดูกัน ได้เลยนะครับที่ตลาด นัดโคกระบือวังประจบครับเราเปิดการขายกันทุกวันครับนี่แม่แม่นี้น่าเล่นครับน่าสนครับ ไทยใหญ่ครับติดบามันดีครับลูกสวยมากครับลูกเพศเมีย ก่อนสี่หมื่นกว่านะครับเนี่ยร้านนี้เหลือสามหมื่นกว่าเอง ถ้ามีที่มีทางหรือต้นทุนพร้อมก็น่าซื้อเก็บนะครับวัวรุ่นนี้นะครับ ครับ วัวช่วงนี้น่าซื้อเก็บนะครับ ราคาไม่พอแรงนะครับ ตัวนี้มีลูกนะครับลูกก็แดงครับสามหมื่นต้นๆนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัวกันวัวท้องนะครับเป็นแม่ลูกวัวท้องกันนะครับเราไปดูกันครับ เรา มาดูต่อกันอีกข้อครับไปดูเป็นวัวท้องโอ้โหนี่ชัดเจนแน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับบวมแล้วครับใกล้คลอดจัดแล้วครับไม่เกินอาทิตย์แน่นอนได้กินน้องวัวแน่ครับตัวนี้ เป็นวัวไทยใหญ่เหมือนกันครับ นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้จะเป็นวัวสาวท้องนะครับรุ่นนี้มีประมาณสี่ตัวเนี่ยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ บอกไว้ตัวละสิบหกห้าร้อยนะครับนี่ท้องป่องชัดเจนแน่นอนครับตัวละสิบหกห้าร้อยนะครับ นี่นะครับตัวที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราค่อยๆดูกันนะครับ เอามา มาคนเดียวด้วยวันนี้ เรา ดูกัน เอาไปดูกันตัวนี้กันใกล้คลอดจัดเลยครับเนี่ย ซื้อเท่าไหร่ได้กินน้องวัวแน่นอนครับสิบเก้าห้าร้อยนะครับไอตัวนี้นะครับนี่ราคากันเราบอกกันใกล้ๆนะครับวัวท้องนะครับ ซื้อไปลุ้นท้องเอาว่าเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียหรือจะซื้อไปกินน้องก็ได้นะครับนี่ สิบเก้าห้าร้อยนะครับตัวนี้ อันนี้จะอยู่ในชุดสิบหกห้าร้อยนะครับไป นี่ครับ สิบหกห้าร้อยครับตัวนี้นะครับ เราค่อยๆดูนะครับ ตัวไหน นี่ครับดูวัวท้องครับนี่นี่ตัวที่สามตัวนี้ครับ นี่ตัวละสิบหกห้าร้อยนะครับนี่นะครับนี่ท้องชัดเจนทุกตัว นี่ครับมีราคาสูงก็ตัวนี้นะครับสิบเก้าห้าร้อย ใกล้คลอดแล้วเป็นไทยใหญ่นะครับ หัวท้องน่าเลี้ยงมากครับนี่ นี่จะตัวนี้ลูกอยู่ไหนครับ
แดงแดงสวยสวยสวย
ตัวนี้ลูกแดงสวยนะครับสามหมื่นกว่านะครับ
แดงโต
ลูกโตครับลูก ลูกโตแล้วครับ
แดงเข้มเหมือน
แม่น่าจะติดท้องเลยนะครับนี่ดูแม่ไว้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ลูกน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้นี่เบอร์เก้านี่ครับ นี่เบอร์เก้านี่ครับ นี่ครับ นี่ คู่นี้บอกไว้สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับมีประมาณสามคู่นะครับ สามถึงสี่คู่นะครับ ชอบคู่ไหนก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับหรือจะเป็นวัวท้องนะครับ อันนี้สองหมื่นกว่านะครับเป็นแม่ลูกครับสมบูรณ์อ้วนท้วนนี่ครับ นี่นะครับสองหมื่นห้าพันห้านะครับแม่ลูกนะครับคู่นี้ครับแม่ สมบูรณ์ดีครับนี่ลูกตัวแดงครับยืนคู่กันเลยครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวถามพ่อแป๊บนึงครับ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ลูกตัวไหน นี่ลูกตัวผู้นะครับแบบนี้ก็สองหมื่นปลายนะครับนี่ สองหมื่นสามพันห้านะครับไอ้ตัวนี้นะครับแม่ติดเชื้อติดสะดือดีนะครับ ลูกแดงตัวผู้ครับนี่ เบอร์เก้าเหมือนกันนะครับดูครับดูสัญลักษณ์ครับดูที่เบอร์เก้านะครับ นี่นะครับ สามหมื่นไอ้สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ แล้วเราไปดูวัวคู่แม่ลูกกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็มีลูกครับแต่ไม่รู้ลูกตัวไหน ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นวัวท้องนะครับนี่ อยู่ในชุดสิบหกห้าร้อยนะครับชุดตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับ วันนี้วัวเรายังมีเยอะนะครับ สามารถมาดูกันได้นะครับ ที่ตลาดนัดวัว วังประจบนะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบสามารถมาดูกันได้นะครับ นี่วัวเรายังเหลือเยอะนะครับ ชอบตัวไหนก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัวที่ปิดการขายกันในวันนี้นะครับ สามสิบ เอ็ดตัวนะครับสามสิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูวัวที่ปิดการขายไปในในวันนี้นะครับ เป็นวัวสาวรุ่นเล็กนะครับ รุ่นต่ำหมื่นนะครับ ปิดไปสามสิบเอ็ดชีวิตนะครับ นะครับ จะเป็นวัวรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ปิดไปตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ขายปิดไป ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอฟ ซี ดูใน YouTube นะครับ ติดตามมาดู แล้วก็สั่งเลยนะครับ นี่สามสิบเอ็ดชีวิตนะครับ รุ่นนี้ครับ ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ค่ารถก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน พร้อมใบย้ายนะครับ เป็นรถหกล้อยาวนะครับ ใส่ไปสบายๆนะครับ ล้มหลวม ดูกันครับ สมบูรณ์ครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ นี่ ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไป พร้อมยาพยาธิและวัคซีนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ด้วยนะครับ ตัวโตด้วยครับ ตัวโตมีหลายตัวเลยครับ ชุดนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้าถูกใจก็จะสั่งอีกนะครับ เราก็จะจัดให้ใน ราคาที่พิเศษนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ติดเชื้อติดสะดือดีนะครับ ลูกค้าที่สนใจวัวต่ำหมื่นก็ดูเป็นแบบอย่างได้นะครับ นี่นะครับ สามสิบเอ็ดตัวครับ ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ จะประมาณรุ่นนี้นะครับ ขึ้นรถน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะขึ้นรถ รถพร้อมพรุ่งนี้นะครับ ดูกันครับ ดูกัน สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ครับ เราประกันตำหนิทุกอย่างครับ แข้งขาหูตานะครับ หรือว่า ไปปลายทางลุกไม่ขึ้น หรือว่า นอนลุกไม่ขึ้น เราก็ ให้ลูกค้าคืนเราได้นะครับ เรารับประกันถึงหน้าคอกนะครับ เรื่องเงินเราก็ไปเอาที่หน้าคอกเมื่อวัวไปถึงนะครับ ขอแค่โอนมัดจำมาเป็นบางส่วน เอาที่ลูกค้าสบายใจนะครับ นี่นะครับ สำหรับในวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ ขอฝากติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ